สวัสดีครับ คลิปนี้ 28 มกราคม 2567 เปลี่ยนบรรยากาศครับ เปลี่ยนบรรยากาศจากรถบรรทุกดิน มาหาแนวกินแลงครับ มาเบิ่งพ่อลงครับ ทักทายท่านผู้ชมเลยครับ
ครับ
พ่อลมครับ พ่อลง พ่อลงครับ พ่อลงบ้านแดงน้อยครับ
มาเด้อครับ
ยาม
ยามกุ้งครับ
ยามกุ้งครับ
กุ้งก็ไม่กุ้งฝอย
โอ้ กุ้ง กุ้งครับ กุ้งครับ กุ้งฝอยครับ เอาครับ นี่ครับ พ่อลงผู้หาแนว อยากแนวกิน ให้กินสู่แลงนะครับ หาแล้วก็ไปเฮ็ดสู่กินนะครับ
ครับ
พอดีผมก็ได้มาอาศัยไพเพิงเพิ่นอยู่พี้แหละครับ ยามออกจากบ้านมาแล่นงานทางอำเภอเมืองขอนแก่นนะครับ พิกัดก็อยู่บ้านแดงน้อยครับ ตำบลบ้านทุ่มนะครับ พู้นครับ ลงมายามฮอดด่างครับ โอ้ เสี่ยงเติบเลยครับเนี่ย อากาศหนาวนะครับ ใส่เทิง ใส่กุ้งครับ เทิงด่างครับ ครับนี่ครับ หนองน้ำสาธารณะนะครับ อยู่ข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับ อ๋อ นั่นมีใส่กุ้งครับ ถืกบ่ครับ
ว่าครับ
ว้าย ไป เฮาไปจะแล้วแลงบ่ล่ะ
แล้วแลงบ่
ใส่ว่าได้ปลาซิวได้อยู่ไส
ปลาซิวได้อยู่ในหม้อแล้วครับ
เอาว่าได้ปลาซิวแล้วนะครับ อ่ะ เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ ใส่กุ้งสูตรนี้บ่ใครเห็นมาได้นะครับ ผมแต่เห็นอยู่กับพ่อลงนี่ครับ เห็นแต่หมู่เป็นตุ่มนะครับ เอาขวดเฮ็ดนี่ก็ เอา โอ้ ครับ สะสมไว้ สะสมไว้ มีจักหลังครับนี่
หลายหลังอยู่แล้วครับ
โอ้ หลายหลัง แล้วแลงอยู่ดอกเฮา <laughs> ป่นใส่น้ำหลายๆ กัน แล้วแลงอยู่ดอกครับ
ครับ
ใส่หมวกคือไปมื้อนี้ ว่ามันทหารญี่ปุ่นวะ <laughs> ไปทางไหนอีกครับบัดนี้ แม่นหมดบ่ครับพุ่นน่ะ
นู่น ไปนู่น ทางนั้นแล้ว
โอ้ รอบสานี่ก็หลายนะครับ ของผู้อื่นก็มีติ ยายลง
ครับผม
บ่แม่นมีแต่ของยายลงแม่นบ่
ของเพิ่นล่ะ
โอ้
นำกันนี่ล่ะ
เอา ครับ ไปเบิ่งเรื่อยๆ ครับ ไป อ้าว ยามหลังที่สามครับ เห็นไหมครับ คือบ่ อากาศหนาวมันบ่ใคร่เข้าบ่ หือ เฮียลง
หนาวมันบ่ค่อยขึ้น
โอ้ สิแม่นนะคุณผู้ชม นี่ครับ หลังละนิดหลังละหน่อยนะครับ ตัวยามเมื่อสุดหลังก็สิได้พอแล้วแลงอยู่ดอกครับ เอาใส่ไว้คือเก่า แม่นบ่ มันอันน้อยซื่อติ มันเลยส่งเบิ่งหลาย เอานั่นดิ พอได้ พอได้ บ่ได้หลายก็ป่นก็ใส่น้ำหลายๆก็ได้ตั๊ว <laughs> จ้ำเอาบ่ต้องคุยตั๊ว <laughs> สรุปผลงานครับ โอ้ ได้บ่หลายนะครับ แต่ว่าพ่อลงเพิ่นได้ปลาซิวมาก่อนหน้าแล้วนะครับ มื้อนี้เอาเมนูใดครับมื้อนี้ ก้อยปลาซิวติ
ก้อยปลาซิวครับ
โอ้ ครับ พ่อลงสิจัดก้อยปลาซิวสู่กินครับมื้อนี้ แต่ว่าเฮ็ดแบบสุกนะครับ บ่ได้เฮ็ดแบบดิบนะครับ โอ้ย ได้ต้องไปหาแนวแก้คาวมาให้แล้วนี่ เพิ่นน่ะสูบยาสบายใจเฉิมนะครับ อาบน้ำแล้วใหม่ๆครับ โดดน้ำหนองหนาวครับ เอา หอยเชอรี่ก็มีครับ โอ้ ตำบักหุ่งอีกจักเมนูหนึ่งเป็นไดเฮานี่แหม โอ้ หอยเชอรี่นะครับ มื้อนี้สุดยอดเมนูครับ นี่ครับ หอยเชอรี่ต้มไว้แล้วนะครับ ติดตามนะครับพี่น้อง เฮ็ดหาแนวกินแลงครับ <laughs> เอา
ก้อยปลาซิวเด้อครับ อันนี้เนี่ย
พอลง
จั๊วๆ จั๊วๆ เลยครับ มากินข้าวแลงนำกันเด้อ บัดนี้ ให้พี่น้องบ้านเฮา
มื้อนี้พ่อลงเฮ็ดเมนูก้อยปลาซิวครับ กำลังตำยั่วๆอยู่ครับ แก้คาวไปครับ <laughs> เฮ้ย มื้อนี้ได้เมนู
โอ้ย จักเบรกก่อนนะขาว
ปวด ก้อยปลาซิว
ก้อยปลาซิว ครับ หอย
ก้อยบักหอยครับ แล้วก็สิตำบักถั่วว่าซั่นนะครับ บักกอกก็มีครับ สุดยอดเลยครับมื้อนี้ นี่แหละครับ พ่อลงเป็นผู้หามาสู่กินนะครับ เฮ็ดให้กินอีกต่างหากนะครับ มาอาศัยไพเพิงอยู่นำเพิ่นนะครับ ออกจากบ้านมา มาอยู่นำเพิ่นเป็นปีแล้วก็ส่ำเป็นญาติพี่น้องกันแล้วไปแล้วครับ
ส่ำเป็นลูกเป็นหลานละ
ครับ เอามา มาครับพี่น้อง เอา กุ้งเต้นก็มีครับ กับตำบักถั่ว สุดยอดครับมื้อนี้ แต่ว่าผู้เฮ็ดจักสิได้กินบ่ได้กินเด้อครับนี่ คันยกดูปานนี้ <laughs> โอ้ย เอา เอา เอา
แก้คาวก่อน
พวนน่ะ แม่ การดื่มสุราเป็นอันตรายต่อสุขภาพนะครับ
โอ้
มาครับ กินข้าวพี่น้องมาเนี่ย
ครับ อันนี้ ครับ กุ้ง ลืมกุ้งนะครับตะกี้เนี่ย <laughs> วันนี้กุ้งเต้นมาแล้ว
เบิ่งครับเมนูมื้อนี้ ตำถั่วครับ
ตำถั่ว
ก้อยหอย
ก้อยหอย
ก้อยปลาซิวครับ
ก้อยปลาซิว อันนี้ก็ อันนี้ดิบ อันนี้สุก
ครับ
อันนี้ก้อยกุ้งเต้น
เอ้ย มื้อนี้สุดยอด
ครับ มาเด้อครับ พี่น้องมากินข้าว
ว่านะครับ มาครับ มา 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 พุ่น พ่อลงกำลังแซ่บครับ หาเอง ปรุงเองครับ กินเองนะครับ
แล้วก็ลงมือเดียวด้วยครับ
<laughs> เอา เอา มาครับ มาเด้อ มาเด้อ
ครับ
พ่อลงนี่ พื้นเพนี่คนนครสวรรค์นะครับ มาเป็นเขยขอนแก่นได้จักปีแล้วก็ยายลง
38 ปีครับ
38 ปีนะครับ โอ้ย เฮ็ดแนวกิน อาหารอีสานนี่สุดยอดครับ ขออนุญาต
บ่ได้กินเนี่ย โอ้
ไว้แค่นี้ซะก่อนนะครับ
อันนี้นะครับ อันเนี้ย
คลิปนี้นะครับ
นี่ครับ นี่
พวนผักครับ
โอ้ ผักเอเลย สารพัดครับ อันเนี้ย
มาครับ มา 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 แซ่บๆ นำกัน ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับบัดนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องวิถีรถบรรทุกดินครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ